Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ในการทำเช่นนั้น คุณจะต้องเพิ่มสมาชิกในการตั้งค่าบ้านของแอปบ้านของคุณ
อะไร อะไรวะ <laughs> อะไรวะ เดี๋ยวใจเย็น สวัสดีครับทุกคนครับทุกๆเช้าวันจันทร์เช่นเคยนะครับ แพ็คใหม่มาใช่ปะผมก็มักจะตื่นเช้ามาเพื่อจะมารอเปิดแพ็คเช้าวันจันทร์ตั้งแต่9โมงเช้าเลยนะครับณตอนที่เริ่มอัดคลิปอยู่นี้นะครับผม8โมง51นาทีนะครับผมแพ็คใหม่ยังไม่มานะครับแพ็คใหม่วันนี้จะเป็น Show Time Young Star นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดตามล่ากันเช่นเคยฮะมีงบอยู่ 9,900 ทองนะครับผมเดี๋ยวรอก่อนนะครับแป๊บหนึ่งฮะนี่อันนี้กำลังจะหมดไปนะครับอิตาเลียนลีกนะเหลือ8นาทีนะครับในระหว่างนั้นนะครับขอแสดงความยินดีกับนักแข่งไทยเราด้วยนะครับคว้าอันดับที่ 3 ร่วมในรายการระดับโลกที่ทางพี่โคแกจัดเลยนะครับผมคุณจอมครับ BCL Ranking อันดับที่ 1 ของเราเลยนะครับผมเข้ารอบไป4ทีมสุดท้าย4คนสุดท้ายนะครับแล้วนักแข่งไทยของเราเนี่ยไปกัน4คนเลยนะครับเกมนี้เนี่ยคนไทยเล่นเก่งๆเยอะนะครับบอกก่อนสุดยอดนะครับ eFootball Championship 2024 World Finals ครับหรือว่า PES World นะครับคว้าเงินรางวัลไป 300,000 เหรียญนะฮะเอ้ย <laughs> เดี๋ยว 3,000 เหรียญนะครับถู 300,000 เหรียญเลยรวยเลยนะ 3,000 เหรียญนี่ก็เยอะแล้วนะคุณจอมกระทาครับสุดยอดนะครับเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยไป4คนนะครับก็มีโอ้โหคุณหน้าคุณตากันดีนะฮะมีคุณจอมคุณเบฟนะครับคุณโตนะครับแล้วก็น้องยินซุยนะครับอันนี้แพลตฟอร์มคอนโซลนะครับ mobile 3คนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ eFootball Thailand Pro League 2024 รอบ Grand Final 6 ทีมสุดท้ายครับจัดการแข่งขันกันที่เดอะมอลล์บางกะปิครับกลางเดือนหน้าครับ 17-18 สิงหาคมนี้นะ2วันเท่านั้นเราจะได้รู้ว่าทีมใดจะเป็นแชมป์ในปี 2024 นี้นะครับ6ทีมสุดท้ายที่เข้ารอบมาตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้ครับตัวตึงตัวเต็งอย่างบุรีรัมย์ก็มีคุณจอมอยู่ในนั้นด้วยนะครับแต่ทีมอื่นๆก็ประมาทไม่ได้นะครับอันนี้เป็นสายการแข่งนะครับมีแบบสายบนสายล่างนะครับมันกันทั้งวันแน่นอนครับอันนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแบบทีมชาติอันนี้คือถ้ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คือที่นี่นะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันนะฮะจะมีประกาศเรื่องของกิจกรรมด้วยนะครับกิจกรรมในงานแจกของรางวัลมีแน่นอนครับติดตามได้เลยครับที่เพจ Facebook YouTube TikTok E-League Thailand นะครับ 17-18 สิงหาคมนี้ฮะเคลียร์ตารางเวลากันได้เลยครับไปเที่ยวเดอะมอลล์กันน่าจะมาแล้วนะครับตอนนี้ 9:01 น.นะครับมาแล้วโอเค Show Time Young Star Volume 1ครับทุกคนสิ่งที่น่าสังเกตคือมีคำว่า Volume 1ด้วยเฮ้ยถ้ามี1แบบนี้มันต้องมี2เดี๋ยววะหรืออาจจะมี3นะครับนี่เพียงแค่ Volume 1นะครับเอาดินักเตะดาวรุ่งช่วงนี้ฟอร์มดีๆเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพี่โคบอกว่าแพ็คเดียวไม่พอฮะต้องมีอย่างน้อย2แพ็คขึ้นไปนะครับนี่ Volume 1เดี๋ยวติดตามกันต่อว่าจะมี Volume 2 Volume 3 5 4 6 4 5มีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้มาดู Volume 1ก่อนนะครับผมโคพาเมอร์เออร์ลิงฮาแลนด์ครับแล้วก็นิโก้วิลเลียมมี3คนนะครับมี skill พิเศษ2คนนะครับก็คือโคพาเมอร์ Visionary Pass นะครับแล้วก็ Momentum Dribbling นะครับผมกับนิโก้วิลเลียมส่วนฮาแลนด์ไม่มี skill พิเศษนะครับฮาแลนด์นี่เป็น นักเตะที่มีการ์ด Show Time ครั้งที่ 3 เลยนะครับ บ่อยมากจริงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขอดู teaser นิดนึงนะครับ ผมว่าจะอลังการงานสร้างแค่ไหนนะครับ นี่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 โหมาต้นคลิปเลยนี่หว่า <laughs> Visionary Pass โอ้โหโฟเดนเหรอเมื่อกี้โฟเดนเปิดให้กับฮาแลนด์ครับ พักบอลลงข้างเท้าด้านนอกเท้าซ้ายนะครับ แล้วก็แต่งล็อก แล้วก็ปั่นด้วยซ้าย น่าจะมี skill พิเศษให้นิดหนึ่งนะฮาแลนด์นะครับ แต่ถ้ามี skill พิเศษทั้ง 3 ตัวในแพ็คเลยมันจะกลายเป็นว่าแพ็คดีเกินไปไงแบบมันโกงเกินไปใช่ป่ะ ก็ต้องมีสักตัวหนึ่งนะครับที่ไม่มี skill พิเศษนะครับ นี่ถึงไม่มี skill พิเศษก็น่าจะเป็นตัวที่มีค่าพลังสูงที่สุดแล้วนะครับ นี่ผมยังไม่ได้ดูค่าพลังเวลตัน แล้วก็ค่าพลัง boost แบบโค้ชได้มากสุดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมณตอนที่เปิดนี่นะ โคพาเมอร์ครับกับ skill Visionary Pass นะครับ นี่อันนี้ก็เป็น Show Time ครั้งแรกนะครับ เด็กสิงห์ก็น่าจะชื่นชอบนะครับ ฟอร์มกำลังดีแล้วก็นิโก้วิลเลียมส์ครับ ผลงานดีกับทีมชาติสเปนนะครับ นี่มากับ skill Momentum Dribbling นะครับ skill ครองบอลเลี้ยงบอลนะครับ นี่ จะคล่องพลิ้วสักแค่ไหนนะครับสำหรับ3 Show Time ใหม่ของเราครับผม จัดไปดิเรามีงบอยู่ 9,900 นะครับ เป้าหมายคือทั้ง 3 ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าได้นะ แต่ถ้าไม่ได้นะครับ เกลือจนเกินไปเนี่ย ไม่พอเหมาแพ็คนะครับ ไม่พอเหมาตู้นะฮะเพราะฉะนั้นอวยพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลนะครับ ให้เปิดได้ภายในทองที่มีอยู่นี้ ทั้ง 3 ตัวแตกไวๆหน่อยนะครับ 9,999 บาท บ่งบอกความจริงไปเลยครับผม 900 แรก เผลอๆอาจจะแตกเลยแบบ ครั้งสองครั้งแรกก็ได้นะครับผมอยากเห็นตัว E สีดำครับ 1 2 3 ลุย ไปเลยฮึบ โอ้โหเฮ้ย900แรก แตกขาวหรือวะ900แรกแตกขาวเอ้ยมีแสงมีแสงว่ะมีแสงโอ้โหมัดลิดมัดลิดมัดลิดว่า อาดากูแล เฮ้ยตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามี Young Star Volume 2 นะครับผมเชียร์ให้ตัวนี้เป็นการ์ด Show Time กับเขาบ้างนะครับนี่ก็เป็นดาวรุ่งนะลองเดากันดูครับ Volume 2 เนี่ยถ้ามีเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับที่เป็น Young Star นะคือนักเตะดาวรุ่งนะครับผม โอ้ย900แรกผ่านไปครับ900ที่2 900ที่2ครับ ตัว E สีดำอยากได้สัก2ตัวเป็นอย่างน้อยในการเปิดครั้งเดียวครับไป ไปเลยเชื่อมั่นศรัทธาและมีทองขาวอีกแล้วว่ะ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเปลี่ยนสีข้างในครับมีเลเซอร์เปล่า มีเลเซอร์เปล่าโอ้โหเลเซอร์ไม่มีว่ะเลเซอร์ไม่มีเลเซอร์ไม่มี คันจี้ เฮ้ยผมแวบขึ้นมาได้เลยว่าผมอยากให้ไมนูเป็น Show Time ว่ะ ไมนูหรือกานาโชนักเตะแมนยูอะ Show Time สักตัวหนึ่งนะถ้า Volume 2 มีนะได้โปรดให้พี่โคขอร้องนะครับผมมีคนเปิดเยอะแน่นอนฮะเชื่อผมเถอะนะเอาทีมมหาชนมามีคนเปิดเยอะแน่นอนนะครับเก่งหรือไม่เก่งไม่รู้อะมีคนเปิดเยอะแน่นอนอะนะครับผม2ครั้งผ่านไปครับยังไกลกับแถวบนแถวบนยังไม่แตกเลยนะครับในนี้จะมีกานาโชนะครับที่เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับผมแล้วก็มันจะปนๆกันไปนะครับผมไม่ใช่แบบลีกใดลีกหนึ่งนะฮะ การ์ดไฮไลท์ แต่การ์ดไฮไลท์เนี่ย ก็เป็น ดาวรุ่งเหมือนกันนะครับดูในแต่ละดาวรุ่งนะครับผม18 19อายุแบบ ไม่เยอะนะครับเนี่ย17 18 19มีฮาแลนด์นี่แหละอายุเยอะสุดนะครับ23ปีนะครับเท่าที่เห็นตรงนี้นะมี22อเล็กซ์เบเรน่าก็มีฮาแลนด์นี่แหละ23ปีนะมากสุดนะครับในแพ็คนี้นะที่เป็นการ์ดพิเศษนะครับส่วนการ์ด standard นี่ไม่ใช่ดาวรุ่งนะ <laughs> การ์ด standard ไม่ใช่ดาวรุ่งนะนี่33ปีแล้วไม่ใช่ดาวรุ่งนะอิมโมบิเล่นะ <laughs> การ์ดไฮไลท์กับการ์ด Show Time นะครับผมเป็นดาวรุ่งนะครับมา ต่อครับ10ที่3ครับยังไม่มาสักตัวนึงเลยครับ cancel 3ครั้งครับค้าง3วิ1 2 3ลุย ฮึบฮึบฮึบนานแล้ว1ตัวเขียวโอ้โหเขียวว่ะเขียวต้องลุ้นนะครับเขียวต้องลุ้นว่าจะกลายเป็นสีแดงเปล่า กลายเป็นสีแดงป่ะครับเลเซอร์มาฮึบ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 โอ้โหไม่เปลี่ยนสีว่ะกานาโชว่ะ อือหือ กานาโชกานาชัย เดี๋ยวแพ็คหน้า Volume 2ติดการ์ด Show Time กับเขาด้วยนะกานาโชนะคะ โอเคตามนั้นนะครับ3ครั้งแล้วว่ะ Show Time ยังไม่แตกเลยเว้ยเฮ้ย พี่น้องครับพี่น้องครับ3ครั้งแล้วนะฮะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะขอคั่นแพ็คแป๊บหนึ่งฮะ ขอคั่นแพ็คอ้าวไม่มีแพ็คฟรีเปิดนะครับไม่เป็นไร เรากดเข้าไปดูนักเตะบ้างดิ กดเข้าไปดูนักเตะบ้าง ฮาแลนด์ ปึ๊บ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  พาเมอร์กดเข้าไปดูหน่อย double touch มีนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมี double touch อยู่แล้วนะครับ นิโก้วิลเลียมส์มา กดไปเลยครับไม่ต้องคิดมาก ฮึบ ตัว E สีดำมาได้เถิด ฮึบโหลดนานโหลดนานโหลดนานเอ็งโหลดนานอย่างนี้เอ็งโหลดนานอย่างนี้ดำๆมาเลยครับดำๆมาเลยผู้แตกตุ้มๆเลยต้องงี้เด้ กี่ตัวอย่างนี้ตัวเดียวเหรอ สีแดงสีแดงสดใสสีแดงสดใสสีแดงโคพาเมอร์มาแล้ว ตัวแรกมาแล้วครับนี่เป็น Show Time ครั้งแรกนะครับนี่ Visionary Pass ครับ teaser ตรงนี้จังหวะเปิดแพ็คมันน่าจะต่างกันเนาะจังหวะเคลื่อนที่จังหวะล็อกเลี้ยงจ่ายบอลนี่เหมือนกันทุกตัวเลยน่าจะต่างกันหน่อยนะน่าจะทำให้ต่างกันหน่อยนะ สวยเลยครับ1ตัวมาแล้วครับโอเค ไอการให้ไลท์มาอีก1ตัวครับต้องกดเข้าไปดูข้างในด้วยเหรอ ต้องกดเข้าไปดูข้างในด้วยเหรอมา1ครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูทีมนิดนึงฮะ Show Time ก็มีเยอะแล้วนะครับยามาลมีแล้วเอ็มบัปเป้มีแล้วเบลลิงแฮมมีแล้วต่อไปจะเป็นการจัดทีมแบบ full Show Time นะ full epic full Show Time full big time อะไรเงี้ยนะสร้างสีสันไปเรื่อยๆนะครับผมมาต่อครับเป้าหมายอีก2ตัวครับฮาแลนด์กับนิโก้วิลเลียมส์แต่ใจผมนะผมอยากลองเล่นนิโก้วิลเลียมส์นะครับดูว่าจะพิวสักแค่ไหนนะครับผมชอบฟอร์มในชีวิตจริงนะฮะก็เลยอยากลองเล่นนะครับมาขอ2ตัวนี้นะครับภายในรอบนี้เลยทีเดียวจบครับแยกย้ายนอนไป ฮึบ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 ตุ้มตุ้มโอ้โห ผุไม่แตกว่ะ ผุไม่แตกแสงเขียวมีไหม ผุไม่แตกแสงเขียวมีเอาได้แสงเขียวมีเปลี่ยนสีได้ไหมไม่เปลี่ยนว่ะ ไม่เปลี่ยนว่ะ แต่แลอเมรี่ครับ เฮ้ย เหลือ2ตัวครับ เหลือ2ตัวกับทอง 5,400 นะครับเราไม่อยากหมดมากไปกว่านี้นะฮะเราต้องเปลี่ยนวิธีเปิดบ้างครับ reset แพ็คดีไหม <laughs> อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งนะครับ กดไปแล้วนะครับ5ครั้งนะครับ95 45 4,500 ทองนะครับผมได้โคพาเมอร์มาตัวเดียวนะฮะ cancel 1 cancel 2 cancel 3 cancel 4 cancel 5 cancel 5นั่นแหละพอแล้วลุย ฮึบพลุแตกอีกแล้ว สวัสดีปีใหม่ แบบนี้กี่ตัวกี่ตัวครับขอ2ตัวเลยได้เปล่านิโก้วิลเลียมส์ครับไม่มีฮาแลนด์ครับโอ้โหเออเหอ มาแล้วครับตัวที่ผมอยากลองเล่นมากที่สุดในแพ็คนี้นะครับนิโก้วิลเลียมส์ นี่แล้วก็นี่ตอนนี้ มีข่าวว่าจะไปบาซ่าแล้วนะครับ โอ้โหตัวดีๆออกจากพรีเมียร์ลีกไปหมดเลย ฟาดลูกนี้ มาอีกหนึ่งตัวครับ ทีนี้เหลือพระเอกแล้วครับเออร์ลิงฮาแลนด์เหลือตัวเดียวในนี้นะฮะ ฮาแลนด์ร่างนี้เป็น goal poacher นะครับผมไม่มี skill พิเศษนะครับ skill จำเป็นก็ สำคัญเลยนะครับแล้วก็ super sub ไม่มีนะฮะถ้าอยากได้ก็ไปใส่เองนะครับตอนนี้ฮาแลนด์เป็นตัวจริงแล้วนะครับไม่มี super sub แล้วนะ โอเคครับเหลือฮาแลนด์ตัวเดียวครับ 4,500 ทองครับรอบหน้าจะมาเลยเปล่าครับขอรอบนี้เลยนะไม่ต้องเลยไม่ต้องกดสูตรเลยกดไปเลยตุ้ม ขาว โอ้เสียงคนดูแบบเฮ้อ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  ซึ้งซื่อมากอ้าวมีทองมีเลเซอร์มีเลเซอร์แต่ก็เป็นเขียวครับ แล้วก็ มาติสเตลแต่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  ผมจะทายไว้นะถ้าเกิดว่ามันมี Show Time Volume 2 นะครับผมว่าการ์ดไฮไลท์ที่อยู่ในแพ็ควันเนี้ยนะ อาจจะมีหลายตัวอาจจะมีบางตัวนะครับผมที่ไปเป็นการ์ด Show Time ใน Volume 2 นะครับนี่มี2ตัวนะครับผมการ์ดไฮไลท์มี2ตัวในนี้นะฮะ จะหมดแล้วใช่ปะ การ์ดไฮไลท์การ์ดพิเศษจะหมดแล้วนะเนี่ยนี่ไงการ์ดพิเศษเหลือตัวเดียวนะครับถือว่าผมมือดีนะเนี่ย <laughs> ถือว่ามือดีนะถ้านับกันที่อัตรากันได้การ์ดพิเศษนะครับผมเหลือการ์ดพิเศษ2ตัวก็คือฮาแลนด์นะครับกับการ์ดไฮไลท์อีก1ตัวนะครับมาดูกันว่า จะได้ตอนไหนตอนนี้แหละครับ1 2 3ไปเลย มาดิวะตุ้มโอ้โห ไม่มาว่ะเลเซอร์มาปะ เลเซอร์ก็ไม่มาว่ะ อือฮือ ดอนนารุม่า หยุดดีไหมเนี่ย เหลือ 2,700 ทองครับหยุดดีไหม หยุดดีไหม เป้าหมายคือทุกตัวนะครับ คุณโกสั่งลุยเราก็ต้องลุย ลุยต่อครับ ฮาแลนด์มาได้แล้วมาเลยฮึบฮึบฮึบโอ้โห ท่าทางไม่ดีเลยวะกินตุตุแล้ว ท่าทางไม่ดี เลเซอร์ก็ไม่มีโอ้โหตัวสุดท้ายนี่แหละมันน่ากลัวครับ ตัวสุดท้ายนี่แหละน่ากลัวฮะ อ่ะฮือเปาลินย่า ตัวสุดท้ายนะมันน่าหวาดกลัวครับผมเหลือ 1,800 ก็คือได้อีก2รอบนะครับ แล้วในตู้เนี่ยตอนนี้เหลือ60ตัวในตู้นะฮะ ฮาแลนด์ก็ควรค่าต่อการเก็บตัวหน้าเป้าตัวจบสกอร์แข็งเร็วยิงแรงเอายังไงดีฮะเอายังไงดีครับขอยิงจุดโทษแป๊บหนึ่งนะเอาเคสครับเอาเลิกเอาชัยคัสโซโร่ มาครับเชื่อมั่นศรัทธาและมีทองไปเลยจบสักทีหนึ่งเธอฮาแลนด์ผู้แตกตุ้มโอ้โห เสียงเงียบเลยอะ เสียงเงียบมากอะ เสียงคนดูเงียบมาก แล้วเลเซอร์ก็ไม่มีว่ะ แม็กกิน โอ้จอห์นแม็กกิน เหลือ900สุดท้ายแล้วครับพระเจ้าจอร์จโอ้โห1ใน3ครับเหลือ50ตัวในแพ็ค1ใน3 50ตัวในแพ็คครับ ให้แตกนะทีนี้แตกนะครับ ตัวสุดท้ายแบบนี้แหละมันน่ากลัว900สุดท้ายแล้วครับ ขอพรดงบันดาลเชื่อมั่นศรัทธาและมีทองไปเลย900สุดท้ายฮาแลนด์แตกโอ้โหเฮ้ยแต่เขียวข้างในมี 50% นะครับจะเปลี่ยนสีสีแดงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการ์ดไฮไลท์ตัวสุดท้ายครับฮึบ โอ้โห การ์ดไฮไลท์ตัวสุดท้ายว่ะ โอ้โห โอ้โห ฮาแลนด์หนังเหนียวว่ะไม่มาว่ะ ฮาแลนด์หนังเหนียวฮาแลนด์หนังเหนียวครับทุกคนคือ เหลือ40ตัวในตู้นะครับแล้วการ์ดพิเศษแตกหมดแล้วดูดิ ผมว่าแล้วสีท่าไม่ดีถ้าเกิดว่ามันแบบเหลือตัวสุดท้ายแบบนี้นะ อารมณ์มันได้เลยเหลือตัวสุดท้ายแล้วมันจะยากอย่างนี้แหละครับ โอ้โหเหลือ40ตัวในตู้นะครับผมถามว่าจะไปต่อไหมพูดยากนะพูดยากผมว่าเผลอๆอาจจะล้างตู้นะครับถ้าไปฮาแลนด์ต่อนะครับเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวดูคุณโกอีกทีนึงนะครับขอบคุณคุณโกสำหรับร่วมสนุกด้วยนะครับได้มา2ตัวนะครับ 9,900 ทองนะครับผมแต่ก็เป็น2ตัวที่มี skill พิเศษทั้ง2ตัวเลยนะครับเดี๋ยวอยากจะให้รีวิวคนไหนก่อนนะครับระหว่างนิโก้วิลเลียมส์กับโคพาเมอร์นะครับก็แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับผมโอเคนะครับใครยังไม่ได้เปิดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับน่าจะมีเปิดฟรีให้เราสัก1รอบนะครับสายฟรีจะได้ลุ้นสัก100ครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious.